สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียกลับมาในวันนี้ครับมาพูดกันถึงเรื่องราวของตำนานนะครับต้องบอกว่าเป็นตำนานหนึ่งในสมาชิกวง BIGBANG ครับจาก วาย จี Entertainment นะครับก็เป็นรุ่นพี่ของ Blackpink นั่นเองแอดมินสารภาพตามตรงนะครับว่าในเกาหลีเนี่ยถ้าเป็นบอยแบนด์ฝั่งชายแอดจะชื่นชอบ BIGBANG ที่สุดนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าแอดไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับวงอื่นๆนอกจาก BIGBANG หรือ Blackpink เนี่ยนี่คือวงที่รอคอยกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมามันเหมือนจะมีการคัมแบ็กอยู่เรื่อยนะครับแต่ก็ไม่เห็นสักทีใจหนึ่งก็คิดว่า BIGBANG เนี่ยคงจะรอหนึ่งในสมาชิกของพวกเขานั่นก็คือซึงรีนะครับกับปัญหาที่กำลังขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่ในตอนนี้ก็รอผลสรุปจากศาลว่าจะมีการตัดสินอย่างไรล่าสุดครับศาลทหารเกาหลีใต้มีการพิพากษานะครับด้วยการตัดสินใจจำคุกซึงรีนะครับอดีตสมาชิกวง BIGBANG เป็นเวลาสามปีด้วยกันจากความผิดเก้าข้อหานั่นก็คือเรื่องราวของการค้าประเวณีแล้วก็การเล่นการพนันในต่างประเทศโอ้ซึ่งแน่นอนไอดอลในเอเชียประเทศใหญ่ๆเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จะโดนแบนในทันทีซึงรีถูกไต่สวนโดยศาลทหารนะครับเพราะว่าเขาได้เข้าร่วมการเกณฑ์ทหารในเดือนมีนาคมปีหกสามหลังจากที่เขาถูกฟ้องร้องกันหลายข้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจสถานบันเทิงที่ไม่ได้รับการอนุญาตหรือว่าการยักยอกทรัพย์โอ้หลายอย่างครับที่โดนคดีอยู่ในตอนนี้ล่าสุดครับศาลได้ออกมาตัดสินว่าจะต้องจำคุกซึงรีเป็นเวลาสามปีด้วยกันและก็ถูกปรับเงินประมาณสามสิบกว่าล้านบาทซึงรีครับได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าหุ้นส่วนธุรกิจของเขาเป็นผู้จัดการผู้ค้าประเวณีเขาไม่ได้เดินทางไปสหรัฐเพื่อเล่นการพนันคือปฏิเสธทั้งหมดและทีนี้ก็ทำให้ทางด้านอัยการเองนะครับขออีกครับให้จำคุกซึงรีเป็นห้าปีครับเพราะว่ามองว่าซึงรีเนี่ยไม่ได้สำนึกเลยแล้วก็โยนความผิดให้ผู้อื่นนะโอ้ก็เป็นเรื่องราวที่ยืดยาวเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหลังจากการออกไปของซึงรีนะครับ BIGBANG ก็เหลือสมาชิกเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนั่นก็คือท็อป BIGBANG จีดากอนแดซองแล้วก็แทยังนะครับก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่ BIGBANG จะคัมแบ็กนะครับตอนนี้แฟนๆก็ยังรอคอยอยู่นะฮะแม้ว่าสมาชิกจะเหลือเพียงแค่สี่คนก็เข้าใจมันเป็นเรื่องราวที่ปฏิเสธไม่ได้ครับถ้าโดนคดีกันแบบนี้แฟนๆหลายคนบอกเลยครับว่าไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับเมื่อทำผิดก็ต้องโดนลงโทษเป็นธรรมดานะครับแต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือ BIGBANG จะกลายเป็นแค่ตำนานหรือไม่แต่ในใจน่ะยังไงต้องกลับมาครับสี่คนก็ต้องกลับมานะครับนั่นคือเรื่องราวที่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กำลังใจแอดมินด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ